โอ้ย ปลาสวายบ่ สวายเทโพ ปุ๊ เป็นหมู่ เป็นหมู่ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลาอยู่ในตอนะครับ เต็มอยู่ ปลากาดำ ใส่ 2-3 โลครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาพี่น้องผมบัดนี้ ขึ้นจากน้ำแล้วครับ ผลงานร่วมกะ ถือว่าได้หลายครับ มีแต่แนวเดียวพี่น้องครับ เป็นปลากระดำปลาเพีย มีแต่ ปลากระดำปลาเพียนะครับ ใส่กะ นี่น่าจะประมาณ2 โลครับ2 โลกว่า2 โลกว่าตัวนั้นน่าจะ3 โล นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ปลากดข้างมาตัวหนึ่งกดข้างหน่อยครับ แล้วก็ปลากดเหลือง นี่จะดูตัวหนึ่งครับ เอา มือนี้กะถือว่า พอแล้วเรื่องครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดเป็นปลา ลานะครับ ปลา เป็นปลา ปลากระดำ ลองเบิ่งครับหลายครับมีแต่แนวเดียวครับปลานี่ เข้ามาแต่ละสิบ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับต้องรับมือนี้ก็ขอลาพี่น้องไปทำเลยครับ ขอบคุณครับ ครับเลือกเอารถครับมักตัวใด
เอา โอ้ยเอาแต่สิให้
ไปรถ <laughs> ครับแม่
ครับ เอาแต่สิให้บ่ว่าบ่ว่า
แบ่ง ครับแบ่งโอ้ไปกินซอยนะครับเนี่ยหลายครับ
โอ้ยอยู่บ้านใดล่ะ
แต่แนวเดียว ผมอยู่ในขอนแก่นหมดแล้วครับเดี๋ยว
โอ้
นี่ได้ตัวนี้ก็ได้
ครับ
ปลาเพี้ยเพี้ยใส่
เออปลาเพี้ย
ครับปลาเพี้ยเอาไปก็กินบ่อันปานใดดอก
โอ้
เอาไปรด <laughs> ครับนะ
โอ้ยเอาละเอาละ โอ้ขอบคุณหลายๆป้าด ว่าอยู่เอาเหลียวมาเอาแม่นป่าที่มันยาง